ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่หน้าอุโบสถนะครับ ของวัดห้วยด้วน นะครับท่านผู้ชม เรียกว่าตอนนี้เขามีวัตถุมงคล นะครับที่เขาปลุกเสกใหม่ๆแล้วก็บูชากันเสียงดังๆข้างหลังเนี่ย เสียงดังๆข้างหลังเนี่ยครับท่านผู้ชมที่เขาบูชารุ่นที่ผมใส่เสื้อนี่แหละครับ เพชรน้ำเอก นะครับรุ่นที่ใส่เสื้อเนี่ยท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็คือเป็นวัตถุมงคล นะครับที่จากวันนี้เขาจำหน่ายแค่100 เดียวนะแค่100 เดียวแต่วันพรุ่งนี้คือวันถัดไปเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ300นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่300นี่คือหลวงปู่พัด บุญญากาโม นะครับอยู่ที่ห้วยด้วนนี่นะครับท่านผู้ชม นะอันนี้อุโบสถนะครับที่เขากำลังบูรณะ ตกแต่งต่างๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือบรรยากาศนะฮะวันนี้ทั้งวันเลยฮะผมก็อยู่นี่ทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันนะครับที่วัดเนี่ยนะครับ ที่ใส่เสื้อสีเนี่ยสีฟ้าเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะเขาเป็นกรรมการแล้วก็ช่วยดูแลทั้งหมดเลยนะครับรุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นวัดสร้างนะครับท่านผู้ชมเรียกว่ารุ่นวัดสร้างนะครับ เรียกว่ามีคุณภาพหรือมีคุณค่ามากเลยนะครับรุ่นวัดสร้างเนี่ยนะ